หน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกองกำลังผาเมืองรวมกับส่วนราชการอำเภอเวียงแหงและประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนไทยเมียนมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างบ้านหลักแต่งต่อปิงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่กับบ้านเมืองทาเมืองต๊อสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาเพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศซึ่งการดำเนินกิจกรรมประกอบด้วยสองกลุ่มงานดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยการมอบเมล็ดพืชผักสวนครัวให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมและการส่งเสริมกิจกรรมการค้าชายแดน สอง กลุ่มงานการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมโดยการแสดงแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการแข่งขันกีฬาประเพณีร่วมกันเซปักตะกร้อ โดยมีนายถนอมกุยแก้วนายอำเภอเวียงแหงเป็นประธานฝ่ายไทยและมีพันตรีสนีมินรองผู้บังคับกองพันเคลื่อนที่เร็วที่ สามร้อยสามสิบ เป็นประธานฝ่ายเมียนมามีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน ห้าร้อย คนณจุดผ่อนปรนการค้าบ้านหลักแต่งต่อปิงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม หกสิบหก มนูพุทธิมูลรายงาน